เดี๋ยววันนี้ผมจะพาคุณผู้ชมมาดูวิธีการหาเงินแบบเด็กสมัยใหม่กันหน่อยดีกว่าที่คนแก่ๆอย่างผมเนี่ยก็ยังทำได้เลยนะครับคุณทำได้แน่นอนโอ้โหพูดคำว่าแก่แล้วรู้สึกเจ็บปวดเอาใหม่เอาเป็นว่าคนที่อายุแบบเจนผมและเจนก่อนหน้าเนี่ยก็สามารถทำเหมือนเด็กสมัยใหม่ได้เหมือนกันนะครับก็คือเป็นการใช้ AI มาสร้างวิดีโอสำหรับการขายสินค้าซึ่งมันมีความสะดวกมากนะครับคือ AI เนี่ยจะช่วยคิดสคริปต์ให้ทำเสียงพากย์ให้ส่วนวิดีโอเดี๋ยวบอกให้ว่าไปเอาตรงไหนมาสุดท้ายเราก็เอาเสียงกับวิดีโอเนี่ยมา mix ใส่กันทำให้กลายเป็นวิดีโอดึงดูดลูกค้านะมาคลิกลิงก์ซื้อสินค้าสามารถทำเงินได้โดยที่คุณนะไม่ต้องออกนอกบ้านเลยด้วยซ้ำไปนะครับและเป็นการลงทุนแบบศูนย์บาทนะเพราะว่าที่พูดมาเมื่อสักครู่นี้เนี่ยมันเป็นแพลตฟอร์มที่ใช้งานแบบฟรีๆทั้งนั้นเลยอะโอเคไหม
แก โคตรเลิศเมื่อวานทิชชู่ที่เพิ่งสั่งมาจาก shopee กลิ่นอย่างหอมเลยห่อใหญ่อีกด้วย เอาไปลองให้สามีใช้ สามีบอกว่าให้สั่งเพิ่มอีกก่อนที่จะหมดโปรโมชั่น สี่ห่อหนึ่งร้อยห้าสิบเก้า บาทเท่านั้น เดี๋ยวปักพิกัดร้านให้จ้า
และวันนี้ใครที่รู้สึกว่าวิดีโอผมนะครับมันน่าจะเป็นประโยชน์แน่เลยอยากจะเอาไว้ศึกษาพนักงานประจำเวลาไม่ค่อยว่างก็ทำได้ออกนอกบ้านไม่ค่อยเป็นนะ introvert ไม่อยากออกนอกบ้านก็สามารถหาเงินได้นะครับแน่นอนนะครับจากสิ่งนี้โอเคไหมกดแชร์ไว้เพื่อดูย้อนหลังก็ได้นะครับคุณผู้ชมมาเดี๋ยวผมจะเริ่มให้ข้อมูลความรู้กันเลยดีกว่าช่องอื่นเขา ได้พูดถึงการสร้าง AI แต่ผมพูดถึง AI จนกระทั่งแบบสร้างเงินได้เลยแล้วกันโอเคไหมคนอื่นก็ไปเรียนเสียเงินค่าคอร์สวันนี้คุณติดตามผมคุณเอาของฟรีไปนะครับแล้วถ้าเกิดว่าคุณประสบความสำเร็จร่ำรวยแล้วกลับมาเลี้ยงกาแฟผมสักแก้วก็พอละโอเคปะมาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับผม ก่อนอื่นนะครับเมื่อมีมือถือแล้วเนี่ยให้คุณผู้ชมนะครับติดตั้งแอปพลิเคชัน Shopee นะเข้าไปในแอป Shopee ก่อนโอเคพื้นฐานง่ายๆแบบนั้นคงจะไม่ได้พูดนะเอาแบบเข้าเนื้อๆเลยก็คือคุณเข้าไปที่แอป Shopee ด้านในมีสินค้าเยอะคุณลองเลือกหมวดหมู่ที่คุณชื่นชอบก่อนแล้วกันหรือคุณเลือกหมวดหมู่ที่คุณคิดว่าเฮ้ยคนน่าจะซื้อสินค้าตัวนี้ว่ะไอสินค้าตัวเนี้ยมันกำลังจะเป็นเทรนด์แน่ๆดูจากการสั่งซื้อดูจากโน่นนี่นั่นถ้าคุณมั่นใจสินค้าตัวไหนคุณ search หาได้เลยนะครับเพราะว่าสินค้าเนี่ยมันคือสิ่งที่จะทำเงินเพราะฉะนั้นตัวทำเงินเนี่ยคุณต้องพิถีพิถันนิดนึงไม่ใช่ว่าหยิบจับอะไรมั่วๆมาก็ได้โอเคป่ะนะครับแต่ถ้าคุณรู้สึกว่าคุณไม่รู้นะครับให้ทำวิธีการนี้เข้าไปที่ค้นหา แล้วพิมพ์คำว่าสินค้าที่ขายดีที่สุดในตอนนี้นะครับผมคือคำว่าสินค้าที่ขายดีที่สุดในตอนนี้เนี่ยมันอาจจะไม่ใช่สินค้าที่แบบว้าวยอดขายกระจุยกระจายแต่เพียงแค่ว่ามันเริ่มมีการสั่งซื้อที่มากขึ้นนะครับปริมาณสินค้าถูกกดหรือว่าถูกเสิร์ชหาเนี่ยเยอะขึ้นมันก็จะเป็นผลรวมที่สรุปไว้ตรงนี้นะครับเมื่อขึ้นมาปั๊บเนี่ยอ่ะลำโพงลำโพงขายแล้วสามสิบเจ็ดชิ้นอ่ะมันยังน้อยไปหน่อยนะสำหรับผมนะมันอาจจะกำลังมาก็ได้ใครอยากจะทำลำโพงถนัดถนัดลำโพงเนี่ยคุณก็มาทำตรงนี้ก็ได้นะครับแต่ว่าผมรู้สึกว่ามันน้อยไปเผื่อจังหวะคลิปวิดีโอผมมันเป็นไวรัลขึ้นมาเนี่ยเดี๋ยวเขาจะแบบมีของไม่พอนะผมก็เลยคิดว่าโอเคเอาไว้ก่อนแล้วกันนะครับแต่ก็ดีนะไม่ได้ผิดอะไรนะครับดีเหมือนกันสามารถทำได้เลื่อนหาก่อนทิชชู่ก็น่าสนใจนะผ้าม่านก็น่าสนใจเก้าอี้ก็น่าสนใจเอ้ยอันนี้อันนี้ ลด สามสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะแล้วขายไปเป็นแสนชิ้นเลยนะครับเดี๋ยวเข้าไปดูซิ อ๋อฮอนี่ละนี่ละนี่ละ นี่ละ นะครับนี่ละอ่ะเดี๋ยวก่อนดูก่อนนะมันมีอะไรที่ advance กว่านี้อีกหรือเปล่านะครับเลื่อนไปเลื่อนไป นะครับเลื่อนไป ปึ๊บปั๊บโอ้โหอันนี้มีวิดีโอด้วยนะเอออันนี้นี่น่าสนใจนะมีวิดีโอด้วยแต่ว่าเป็นวิดีโอของคนไทยนะผมจะเลือกใช้เป็นวิดีโอของ อ่าจีนแล้วกันนะครับนี่นี่นี่อ่ะสมมติว่าคุณเจออย่างนี้ใช่ไหม ลองดูสิ อ่ารีวิวเป็นคนไทยเนาะนะครับพี่ๆทุกท่านอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวขออนุญาตอธิบายนิดนึงก็คือ เวลาที่เราจะใช้วิดีโอเนี่ยนะครับผมเราเลือกวิดีโอจากของจีนนะได้หรือว่าเลือกวิดีโอร้านค้าที่เราจะปักตะกร้าได้ให้คุณนะนะครับเอาวิดีโอร้านเขามาต้องปักตะกร้าร้านเขานะอย่าไปปักร้านอื่นนะครับถือว่าเราอะจรรยาบรรณของคนเรานะครับถึงแม้เราจะดึงวิดีโอเข้ามาแต่เราปักร้านค้าร้านเขาอย่างน้อยๆเขาอ่ะก็ยังคงได้นะพอจะ get ไหมนะฮะอ่าวิธีการดึงวิดีโอเนี่ยมันง่ายนิดเดียวแต่ว่าคุณต้องทำให้เฉพาะอันที่เป็นร้านของเขานะนะครับกดตัวคำว่าแชร์นี่แหละนะครับแล้วมันก็จะมีให้บันทึกเห็นปะมันจะบันทึกวิดีโอได้นะครับผมประมาณนี้นะวิธีการหาสินค้านะแต่เมื่อกี้ผมสนใจทิชชู่อันนี้ ไหนวะ ปั๊บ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 ทิชชู่เมื่อกี้อยู่อันหนึ่ง อ่านี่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 ฮะ มีตะขอฟรีด้วยโปรโมชั่นค่อนข้างแรงนะฮะโปรค่อนข้างแรงแล้วก็อยู่ในหมวดอันดับสองขายดีของทิชชู่ด้วยแหม่ตาเราเนี่ยมันถึงจริง <laughs> นะฮะเนี่ยนะครับขายไปแล้ว แปดพัน กว่าชิ้นนะครับมันยังไปได้ต่อเพราะไอ้ของพวกนี้มันใช้แล้วก็ทิ้งไปโอเคไหมอ่ะโอเคเอาเป็นว่าผมจะขายทิชชู่อันนี้แล้วกันนะครับผมจะขายทิชชู่อันนี้ ก่อนอื่นทำอย่างไรบ้างให้คุณนะครับเปิดเข้าไปใน Chat จี พี ที นะครับ เข้าไป Chat จี พี ที เลยมับเข้าให้ เมื่อเข้ามาใน Chat จี พี ที แล้วนะครับ เราจะทำการเริ่มเขียนสคริปต์นะครับจำไม่ง่ายนะคือ Chat จี พี ที เนี่ยจะช่วยเราเขียนสคริปต์ได้เป็นอย่างดีนะครับผมอ่ะผมจะกด prompt ที่ผมเลือกไว้แล้วแล้วกันจะได้ไม่เสียเวลาให้กับคุณผู้ชมที่เอ่อ รอดูนะครับอ่าวางอ่าโอเค ใน prompt ที่ผมเขียนไว้เนี่ยนะครับก็คือคุณผู้ชมเวลาจะทำให้ Chat จี พี ที มันฉลาดเนี่ยต้องบอกมันก่อนนะครับว่ามันคืออะไรแล้วตัวมันเองเป็นใครนะครับผมจะใช้คำว่าคุณคือนักเขียนนะไม่ใช่นักเรียน นักเขียนสคริปต์นะครับ รีวิวสินค้าที่เก่งที่สุดนะครับคือผมป้อนให้เขารู้ก่อนนะเขาเป็นนักเขียนนะนะครับ แล้วก็ใส่เครื่องหมายนะครับแบบนี้จริงๆแล้วถามว่าวิธีการนี้รู้ได้ยังไงก็คือเราไปศึกษาจาก Chat จี พี ที เนาะแล้วก็อ่านข้อมูลความช่วยเหลือนะครับแล้วก็แปลมันออกมาเป็นวิธีการของเราซึ่งแบบนี้นะครับใช้ได้เนาะ นะช่วยเขียนสคริปต์รีวิวสินค้าให้หน่อยสินค้าคืออ่าสินค้าคืออะไรใช่ไหมให้คุณกลับไปที่เดิมไปที่ Shopee นะครับและทำการคัดลอกชื่อตรงนี้มาเลยครับ เนี่ยคัดลอกชื่อมาเลย นะแล้วก็กลับไปที่ Chat จี พี ที เหมือนเดิมคัดลอกชื่อสินค้ามานะ แล้วคุณก็วางมันลงไปนะครับ แบบนี้ นี่นะ โอเคทีนี้ถัดมาเนี่ยตรงรายละเอียดสินค้านะครับผมคุณสามารถที่จะไปดูสินค้าคุณเมื่อกี้เหมือนกันได้นะครับ นี่นี่รายละเอียดสินค้าเห็นไหมครับเขาก็จะมีรูปมีอะไรพวกนี้นะครับขึ้นมานะครับเก็บรักษาได้สามปีนู่นเลยนะครับ คุณก็ อ่าถ้าขี้เกียจนะทำแบบนี้เลยแคปหน้าจอ ปรับอ่าโอเคถ้าขี้เกียจนะแคปหน้าจอแบบนี้อ่าโอเคแล้วทีเนี้ยเราก็กลับไปที่ Chat จี พี ที เหมือนเดิมนะครับผมอ่าโอเครายละเอียดสินค้าตรงนี้ผม ลบไปก่อนนะ ผมจะใช้รูปภาพแทน ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ แล้วก็ feeling อารมณ์ในการเล่าก็คือให้คุณใส่ไปด้วยว่าคุณอยากให้ มันเล่าเป็นสไตล์ไหนนะครับก็คืออยากได้สไตล์แบบเพื่อนสาวเมาท์มอยกันนะครับเพราะว่าการเมาท์มอยของผู้หญิงเนี่ยมันถ้าเป็นผู้หญิงด้วยกันมันน่าฟังและทิชชู่ด้วยเกี่ยวกับแม่บงแม่บ้านนะครับเมาท์มอยน่าฟังนะครับเอาเป็น feel นี้นะครับใส่ prompt แบบนี้เลยนะหลังจากนั้นปั๊บเนี่ยรายละเอียดเพิ่มเติมก็คืออยากให้ใช้คำกระตุ้นสินค้าผมบอกแล้วว่านี่คือจิตวิทยาในการขายก็คือแบบให้ช่วยคิดให้หน่อยคำกระตุ้นสินค้าไอ้คำว่ากระตุ้นเนี่ยในการซื้อสินค้าคือแบบอ่า ต้องตอนนี้นะเดี๋ยวนี้นะครับผมหรือแบบเดี๋ยวถ้าไม่ซื้อตอนนี้เนี่ยมันจะหมดแล้วนะอะไรแบบนี้นะครับผมคือมันจะทำให้เรารู้สึกว่าอยากซื้อนะตอนนี้นะครับไม่งั้นเดี๋ยวเขาก็เจินเขาก็ไม่ซื้อนะครับแล้วก็การเปรียบเทียบข้อมูลด้วยนะครับอยากให้เปรียบเทียบข้อมูลว่าเป็นยังไงบ้างนะครับให้คุณกรอกพอประมาณนี้และสุดท้ายเนี่ยมาตบด้วย call to action นะครับก็คือแบบการสั่งนะให้ทำนะเช่นแบบสั่งซื้อตอนนี้เลยกดเดี๋ยวนี้เลยคลิกตะกร้านี้เลยอะไรแบบนี้เขาเรียกว่า call to action นะครับมันเป็นการสั่งโดยจิตวิทยาเดี๋ยวคนมันจะแบบเพลินๆไปเอ้ยอ่ะเฮ้ยเขาบอกให้สั่งเอ้ยเขาบอกให้กดตอนนี้เลยนะ call to action เอากดเลยปึ้ง เข้าไปแล้วนะครับ รู้ตัวอีกทีกดสั่งซื้อไปแล้วนะครับ นั่นคือ call to action เนาะอ่ะทีเนี้ยถัดมาก็คือผมจะใส่เพิ่มเติมก็คือ ขอแบบใช้งานได้เลย เพราะว่าผมขี้เกียจนะ ขี้เกียจมาลบโน่นนี่นั่นใช้งานได้เลยปั๊บได้เลยปุ๊บโอเค แล้วเพิ่มรูปภาพไปด้วยเมื่อกี้แคปอะไรไว้เมื่อกี้เพิ่มไปด้วยปุ๊บอ่ารอสักครู่หนึ่งอ่าโอเค อันนี้แหละเพิ่มปุ๊บอ่าทีนี้รอแล้วรูปภาพกำลังมาแล้วนะครับ แล้วก็หลังจากนั้นปั๊บเราจะทำการดูซิว่าเป็นยังไงบ้างกด gen เข้าไปปั๊บรอ รอแล้วรอเล่าอ่านี่คือสคริปต์รีวิวปืนแบบเพื่อนสาวคุยกันนะครับนะไปสคริปต์รีวิวสินค้าเพื่อนสาวคุยกันเนาะนี่เห็นไหมมาแล้วเธอขอเมามอยหน่อยของดี ขอเมามอยของดีหน่อยเถอะเห็นไหมครับแต่วันนี้ไปเจอทิชชู่แบบยี่ห้อมาแล้วเห็นไหมนี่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 นะนี่อ่าขอเป็นอ่าเพิ่มเติมนะ มันยังไม่โดนใจผมผมจะเอาอันนี้ทำจริงๆสดๆเลยนะเนี่ยขอเป็นสคริปต์แบบพูดได้เลยอ่าเนี่ยนะแล้วสักยี่สิบวิพอเนี่ยยี่สิบวินาทีพอโอเค อันนี้คือผมดูแล้วมันยังไม่ work ไงอ่ะปุ๊บกดต่อดูซิว่ามันจะเป็นยังไงบ้างปั๊บนี่มันถูก gen มาแล้ว ถูก gen มาแล้วเห็นไหมนี่อ่ะโอเค เดี๋ยวเราลองดูแค่นี้พอนะ ลองดูแค่นี้ก่อนนะครับ แล้วคุณก็ทำการเลือกข้อความมานะอันนี้เดี๋ยวมันจะยาวเดี๋ยวคลิปมันจะยาวเกินนะครับ คุณก็ทำการ gen จนกว่ามันจะได้คำพูดที่เราถูกใจนะครับผมนะนี่แล้วทำการคัดลอกมันไปมาโอเคนะ คัดลอกเสร็จแล้วเรียบร้อย ทีนี้มาคุณผู้ชมมันต้องต่อเนื่องนิดนึงนะครับ ก็คือหลังจากที่เราเนี่ยได้สคริปต์เป็นที่เรียบร้อยแล้วโดยใช้ ChatGPT ช่วยคิดให้ใช่ไหมแล้วก็ลองไปลองมาหลายๆรูปแบบเนาะจนกว่ามันจะได้คำที่ชอบนะครับ เมื่อได้คำที่ชอบแล้วปั๊บเนี่ยให้คุณผู้ชมเอาสคริปต์นั้นมาคัดลอกไว้รอเลยนะครับ แล้วก็ไปที่ Google หลังจากนั้นนะครับให้ไปตรงคำว่า Google เอ ไอ Studio นะครับ พิมพ์เอาก็ได้นะครับ หรืออย่างผมเคยเข้าแล้วเนี่ยมันก็จะมีขึ้นไว้แบบนี้ใช่ไหมอ่าปรับเข้าไป หลังจากนั้นนะครับให้เข้าไปตรงคำว่า Google เอ ไอ Studio เลยครับ อันแรกที่มันขึ้นมาเลยนะ คลิกเข้าไปเป็นฟังก์ชันใหม่เขานะ ซึ่งถ้าเกิดว่าใครที่ไม่ได้เรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องของการใช้ AI เนี่ยก็อาจจะไม่ทราบตรงนี้เนาะเลื่อนมานะครับ ตรงนี้เลยตรงคำว่า Speech นะครับผม Generation เนี่ยนะครับนะ คลิกเข้าไป หลังจากนั้นจะเป็นการ setting ระบบการตั้งค่า คือถ้าเกิดว่าเราไม่ setting อะไรเลยเนี่ย มันจะเป็นแบบสองเสียงคุยกันนะครับนะ ให้ไปตรงขีดสามขีดด้านบนข้างๆฟันเฟืองนะครับ คลิกเข้าไปปั๊บเนี่ย Multiple Speaker คือการพูดสนทนาสองคนเหมือนเป็นการเล่าข่าวนะ ใครทำช่องเกี่ยวกับเล่าข่าวใช้ตรงนี้ได้ แต่ว่าอันนี้ผมจะใช้เป็นซิงเกิลนะ ก็คืออันเดียวเลือกไปตรงนี้นะครับ หลังจากนั้นตรง model setting เนี่ย เราสามารถปรับเป็น สอง ก็ได้นะครับ แต่เคยลองเป็น สอง แล้วรู้สึกว่ามันมันกระฉับกระเฉงไปนะ ผมก็เลยคิดว่าเอาอันหนึ่งดีกว่า แล้วก็เสียง voice เนี่ยมันจะเป็นเสียงของคนใช้พูดนะ มันมีหลายเสียงนะ เสียงผู้ชาย เสียงอะไรต่างๆเนี่ย แต่ผมชอบเสียงยายรีด้านะครับ ถ้าเป็นผู้หญิงเมาส์มอยกันนะน่าจะดีนะครับ ก็อาประมาณนี้ setting ไว้นะครับ หลังจากนั้นเนี่ยให้เราใช้ตรงคำที่เราไปเอามานะครับ เอามาใส่ไว้นะครับผมอ่ะเดี๋ยวผมจะลองใส่ข้อความก่อนแล้วกัน กดวางไปเนี่ยนะครับ พยายามเอาไอ้สัญลักษณ์พวกนี้ออกไปด้วยนะครับ เพราะว่ามันอ่านหมดนะ ไม่สนตัวอะไรทั้งสิ้น มันอ่านหมดเลยครับ ลองกด run ดูมาบอ่ะรอสักครู่หนึ่ง
แก โคตรเลิศ
อ่ะโอเค มันได้เสียงมาแล้วเนาะนะครับ
เมื่อวาน แก โคตรเลิศเมื่อวานทิชชู่ที่เพิ่ง
คุณผู้ชมต้องดูให้ดีนะครับนะระวังอย่าให้มันผิดพลาดเนาะนะครับ เมื่อได้ทุกอย่างแล้วนะมันมีจำนวนจำกัดในการใช้ฟรีนะครับ แต่ถ้าเสียตังค์ไม่มีปัญหานะแต่ว่าแนะนำว่าใช้ฟรีดีกว่า ลองไปก่อนถ้ามัน work ค่อยลุยเรื่องของการเสียตังค์นะครับนะโอเค เดี๋ยวผมจะลองทำการดาวน์โหลดนะครับปั๊บดาวน์โหลดเลยปึ๊บนะทีนี้ผมก็จะเอาสิ่งนี้เข้าไปตัดใน CapCut นะครับผมซึ่งในตัวของ CapCut เนี่ยผมก็เข้าไปที่ CapCut เนาะเนี่ยแบบเสียงเนี่ยผมก็เลยลองใส่คร่าวๆไปแล้วนะครับนะ
แก โคตรเลิศเมื่อวานทิชชู่ที่เพิ่งสั่งมาจาก shopee กลิ่นอย่างหอมเลย ห่อใหญ่อีกด้วย เอาไปลองให้สามีใช้ สามีบอกว่าให้สั่งเพิ่มอีกก่อนที่จะหมดโปรโมชั่น สี่ห่อหนึ่งร้อยห้าสิบเก้า บาทเท่านั้น เดี๋ยวปักพิกัดร้านให้จ้า
เป็นไงบ้างคุณผู้ชม แต่ว่าอย่าลืมปรับถ้อยคำให้มันเหมาะสมแล้วกันนะครับ เพราะว่าการใช้ถ้อยคำที่ดึงดูดอะไรต่างๆเนี่ยมันค่อนข้างเป็นเทคนิคของการขายเนาะก็ลองอ่านสคริปต์ที่ ChatGPT มันเขียนมาก่อนแล้วกันนะครับ เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการทำคลิปวิดีโอนะครับผมเนาะก็ประมาณนี้นะครับนะก็เอาไปใช้ได้แล้วก็เทคนิคต่างๆนะครับ ไปปรับใช้เป็นแนวทางของตัวเองเพราะว่าผมก็ให้เป็น guideline แล้วก็เป็นแนวทางเท่านั้นนะครับ ผมที่เหลือคุณผู้ชมก็ใช้ไอเดียสร้างสรรค์ในการผลิตคลิปวิดีโอแล้วก็หาเงินแล้วกันนะครับ ผมประมาณนี้นะ โอเค ใครดูจบบ้างคอมเมนต์หน่อยว่าดูจบนะครับผมนะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับขวัญใจชาวบ้านนะครับ มีคลิปวิดีโอดีๆมาเสิร์ฟให้คุณในทุกๆวันนะครับสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ